สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับใน EP เจ็ด ตามหาพระบ้าน วันนี้ก็จะมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อสวงวัดชีปะขาวมาแบ่งปันให้ชมกันนะครับ นี่เลยอันนี้องค์แรกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปถ่าย หลวงพ่อสวงบานเล็กนะครับ ฟิล์มสิงห์บุรี เป็นฟิล์มนิยมของหลวงพ่อเลยนะครับ ที่เล่นกันเป็นมาตรฐานสากล แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นหลวงพ่อแป้นนะครับ หลวงพ่อแป้นเป็นอาจารย์ของท่านนะครับ ข้างๆก็จะเป็นยันพระบุตรพระลบ บานนี้ก็จะเป็น ถือว่าสวยเดิมๆเลยนะครับนี่ นำมาแบ่งปันเป็นความรู้ให้ชมกันนะครับ รูปพ่อสวงบานเล็กนี่จะมีของปลอมระบาดเยอะมากนะครับ เช่าหาก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ ของปลอมเยอะ แล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นรูปถ่ายบานใหญ่ ที่เป็นที่นิยมของหลวงพ่อมากเลยนะครับ จะสร้างน้อยแล้วก็พบเจอน้อยมากครับ ประสบการณ์เยอะจริงๆครับบานใหญ่ ด้านหลังก็จะเป็นยันสิงคู่ครับ บานนี้สวยแชมป์เลยนะครับนี่มาแบ่งปันเพื่อเป็นความรู้กันนะครับ ของแท้ๆหาชมยากจริงนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีตาวัดสองข้าง ท่านใดมีก็มาแบ่งปันให้ผมเช่าได้นะครับ หลักหมื่นถึงหลักแสนนะครับ สวยๆแบบนี้ครับ เล่นกัน แล้วก็ ชิ้นที่สามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสมเด็จหล่อ พิมพ์เล็กหรือพิมพ์คะแนนนะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะครับ จะเป็นพิมพ์ลึก พิมพ์ลึกน้ำทองเดิมๆเลยนะครับ ด้านหลังก็เขาจะแต่งตะไบด้านหลังหมดเลยนะครับ นี่องค์นี้ถือว่าสวยแชมป์เลยนะครับนี่มาแบ่งปันให้ดูกันนะครับ ขนาดกำลังหน้าคล้องครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นนางขวักหลวงหลวงพ่อนะครับ นางขวักหลวงพ่อสวง ผิวจะเป็นมะละมะละนะครับ กระแสเหลืองอมเขียวครับ หายากนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น ลีลาของท่านนะครับ เป็นเนื้อทองแดง อันนี้จะเป็นพิมพ์อกวีนะครับ องค์นี้เป็นพระแท้ดูง่ายและสวยเดิมๆเลยครับ ที่เอามาให้ชมกันเนี่ยครับ ด้านหลังก็ เดิมๆนะครับเนี่ย อันนี้ดูไว้เป็นวิทยาทานได้เลยนะครับ เพราะของปลอมระบาดเยอะมากครับ อันนี้พิมพ์เขาจะหล่อได้อ้วนล่ำ สวยสมบูรณ์มากนะครับ องค์นี้ครับ อันนี้ก็และองค์สุดท้ายก็จะเป็น ลีลาหล่อเป็นยุคแรกหรือรุ่นแรกของท่านเลยนะครับนี่เป็นพิมพ์ฐานตั้งครับ ฐานจะตั้งได้ครับ เนื้อทองแดง องค์นี้จะลงเหล็กจานด้านหลังนะครับแต่ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูชัดๆ ท่านใดมีก็มาแบ่งปันได้นะครับ เล่นกันก็อยู่หลักหมื่นปลายถึงหลักแสนนะครับ ลีลาฐานตั้งของพ่อสวงวัดชีประขาว ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปครับ ผมขอจบคลิป EP เจ็ด เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ